ในวันนี้เราก็อยู่กันใน map Blox Fruits map โจรสลัดสุดโหดและพี่แกก็มีภารกิจใหม่นั่นคือการอัปเกรดหอกของกาตาคุริที่มันต้องใช้ชิ้นส่วนมากมายเลยและไปดูกันซิว่ามันจะสนุกแค่ไหนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยเนี่ย คือบอกไว้ก่อนนะผมหลังจากที่ผมได้ทำภารกิจจากคลิปที่แล้วที่ให้ผู้ชมกดกระดิ่งและคอมเมนต์มาเราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนั่นคือน้อง NGTB TV นะฮะผมก็เลยตามหาพี่แกจนเจอและก็จัดการแจกโยรุจิ๋วให้ฟรีๆไปเลยและกิจกรรมต่อไปนั่นคือตอบคำถามมาว่าถ้าคุณเลือกกินผลปีศาจได้หนึ่งผลในชีวิตจริงคุณจะเลือกกินผลส้นตีนอะไรและเพราะอะไรนะครับและถ้าใครคอมเมนต์โดนใจผมก็จะแจกรางวัลให้นะเว้ยคอมเมนต์มาเลยจัดมาเยอะๆครับพี่น้อง ในตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้า DZee ที่ผมได้โผล่มายังโลกที่2และตอนนี้ผมก็อยู่ในร่างแมวส้มสุดน่ารักนะฮะหน้าตาน่ารักกันเลยทีเดียวเชียวและเราก็อยากที่จะอัปเกรดดาบของเจ้าคาตาคุริด้วยซึ่งผมก็ต้องหาวัสดุต่างๆที่เราต้องใช้ในการอัปเกรดดาบนั้นแหละครับและผมก็จะเริ่มด้วยการฟาร์มหยดน้ำเน่าที่เกาะสุดท้ายของโลกที่2นี้ก่อนเลยเราก็มา spawn เรืออย่าง easy แล้วก็ซิ่งไปเลยไหนเกาะกระโหลกมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม ไปเลยโอเคมาถึงแล้วนะครับเรามากระหน่ำกันเลยพวกนี้นี่แหละ เอาไม่ได้กระหน่ำตะบันกระหน่ำตะบัน ต่อยกันไปเลย ต่อยกันไปน่าจะยากนะครับกว่าจะได้มาแต่ละอันเนี้ยเดี๋ยวก็ขอฟาร์มอยู่แบบนี้ก่อนนะผมเอาให้ครบ5อันกันเลยนะครับมันใช้ไม่เยอะนะครับใช้แค่5อันเองระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเวลไปในตัวด้วยนะครับซึ่งผมนั้นก็ต้องฟาร์มหยดน้ำเน่าที่นี่ให้ครบ5อันและขั้นต่อไปผมก็ต้องกลับไปยังโลกที่หนึ่งเพื่อที่จะฟาร์มพวกเศษเหล็กที่เกาะบากี้ต่ออะไรงี้ล่ะฮะและในตอนนี้เพื่อนของเราก็มาช่วยฟาร์มด้วยจนพวกมอนนี่เกิดไม่ทันกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สักชิ้นเลยนะว้าวตีลังกาเมื่อกี้เห็นเป้าจัดครับผมโอเค drop มาแล้ว1อัน1อันถ้วนบอกเลยว่าฟาร์มอย่างกระหน่ำตามบอลมากนะผมมอนเกิดไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวไอ้3ดอกรวดครับผม 9,000 ตายหวงไปเลยมึงไม่ใช่เล่นๆนะโอเคได้มาอีก1อันแล้วได้มาอีก1อันสุดยอดไปเลยมันต้องแบบนี้สิท่านผู้ชมเอ้ย ตบอย่าแย่งกูอย่าแย่งกูโอ้ไม่โดนกระยิงตูมได้มาอีกหนึ่งในตอนนี้เราก็ได้มาแล้วทั้งหมด3อันถ้วนนะครับเหลืออีก2อันโอเคลุยกันต่อเตรียมตัวกราดยิงอะ ใครมาแย่งกูเรียบร้อยโอเคได้มาอีก1อันแล้วตอนนี้เหลือแค่อันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะโอเคครับในที่สุดเราก็ครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมมีอยู่5อันแล้วนะครับต่อไปก็ขาดในนี่นะผมโกโก้แล้วก็พวกเศษเหล็กนะครับขั้นต่อไปนะครับเราต้องไปหาเศษเหล็กนะครับแล้วก็ที่หาง่ายที่สุดก็คือเกาะบากี้ที่โลกหนึ่งนั่นเองนะครับเราขอวาร์ปกลับไปก่อนว่าแล้วผมก็ได้วาร์ปไปยังเกาะเดสมะเขือเทศโรซาและเราก็จัดการคุยกับกัปตันและได้วาร์ปกลับไปยังโลกแรกทันทีหวัดดีโลกหนึ่งเราก็กลับมาอีกครั้งเกาะบากี้อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ฝั่งไหนแล้ววะลืมเราก็ต้องรีบเดินทางไปยังเกาะบากี้โทษทีเมื่อกี้ดูผิดนะครับเรา spawn เรือกันดีกว่าเนาะโอ้เรือคลาสสิกโอเคกูขี่เรือคลาสสิกก็ได้เกาะบากี้เหรอมันอยู่ไหนอุ้ยแต่ว่าไปโลโก้ของเราก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ว่าแล้วพี่แกก็จัดการซิ่งไปยังเกาะบากี้กันเลย ซึ่งผมก็ต้องฟาร์มที่นี่ต่อไปแบบกระหน่ำเพื่อที่จะตามหาพวกเศษเหล็กต่อไปเรื่อยๆล่ะครับ แต่ก็ยังดีอะเนาะเพราะว่าที่นี่เปอร์เซ็นต์การ drop ของมันก็เยอะใช้ได้เลยล่ะฮะทำให้เราสามารถฟาร์มได้เร็วกว่าโลกที่2นู้นอีกละโอเคได้มาเยอะเลย ต่อยอย่างเดียวก็ได้นี่หว่า เราก็ขอฟาร์มที่นี่ก่อนนะผมมันต้องใช้เยอะเลย ดูเปอร์เซ็นต์การ drop ของมันสิครับ มัน drop ได้เยอะมากๆเลยนะ ไม่ต้องไปฟาร์มไม่เสียเวลา มาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับโลก2โลก3นี่เสียเวลา ได้มาแล้วกี่อันก็ไม่รู้นะครับจะจัดไปก่อน ขอจัดไปก่อน อุ้ยได้2ตัวรวด และฟาร์มมาสักพักตอนนี้เราก็มีเศษเหล็กอยู่6อัน 6 อันเองเหรอวะ โอ้ ฟาร์มต่อ แต่แล้วเมื่อฟาร์มไป ผมก็ได้เจอเข้ากับผลเกิดด้วยแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ผลเกิดว่า ผลไฟเกิดนะครับ ผลไฟเกิด ผลไฟเกิดทุกคน โอ้ เรามีหรือยังวะเนี่ย เก็บไว้ใน store ก่อน เรามีแล้วนะครับ ใครเอาผลไฟบ้าง ใครเอาบ้าง เอาเปล่า ผม drop ไว้ตรงนี้นะครับ เรามีแล้วนี่หว่า เอาไปเลย ใครเอาก็เอา เราก็ตั้งต่อยและฟาร์มกันต่อไป เพราะว่าเราได้มาแค่ 6-7 อันเองเมื่อกี้นะครับ น้อยนิดมาก และตอนนี้เราก็ฟาร์มมาได้แล้วสักพักนะครับ มีอยู่ 15 อัน oh my god 15 อันเองเหรอโอ้โห มันต้องใช้ 30 นะครับ ไม่รู้จะฟาร์มถึงเมื่อไหร่ แต่เราก็ต้องฟาร์ม อย่าแย้งฉันเด็ดขาด เราต้องการแบบเยอะมากๆนะครับตอนนี้ S จากนั้นเจ้าซีในร่างของแมวส้ม ก็ได้ฟาร์มต่อไปแบบไม่หยุดไม่หย่อน และเวลาของเราก็ผ่านไปนานใช้ได้ จนในที่สุดเราก็มีเซตแรกครบไปเป็นที่เรียบร้อย และแล้วตอนนี้เราก็มี 30 กี่อันแล้ววะเนี่ย 32 อันนะครับสวัสดโอเคครบแล้วนะครับ มันใช้แค่ 25 เองเหรอ <laughs> ผมนึกว่าใช้ 35 เดี๋ยวเราต้องกลับไปโลก 3 นะผมเพื่อที่จะไปหาไอ้โกโก้อีกนะครับผมขาดอีก1อันเท่านั้น โอเค ได้เวลากลับโลก 3 ครับผม โอเค แปลงร่างกลับก่อน แล้วก็พุ่งไปเลย พี่แกก็รีบเดินทางกลับไปหากัปตัน และก็รีบวาร์ปกลับยังโลกที่ 2 ทันที และเมื่อเรากลับมายังโลกที่ 2 แล้วผมก็กำลังจะเดินทางไปหากัปตันอีกครั้งนะครับ แต่ในระหว่างทางมันก็มีการล่าค่าหัวเกิดขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ยระหว่างนี้มีคนอยู่ มีคนอยู่ อี เกือบได้ว่ะ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้แค่หัวเสียงเลยโอ้นึกว่าจะลัดคนได้สักหน่อย <laughs> มาแล้วพี่เสือเขาน่าจะกำลังหาเจ้าตาเลอยู่แน่เลยนะครับ อีจริงด้วย อยู่ไหนแล้ว spam spam รัวๆ spam spam แบบนี้แหละฮะชอบ โดนไหมกูนี่แหละโดนสแปมไปรัวๆแล้วสแปมไปรัวๆ <laughs> ไอ้โดนอีกที มึงลาดก้าหัวกูเหรอ เฮ้ย เฮ้ยลาดก้าหัวกูจากนั้นพี่แกก็รีบกลับไปหากัปตันและก็ได้วาร์ปกลับไปยังโลกที่3ทันทีเลยซึ่งในตอนนี้เราก็ยังเหลือวัสดุการอัปเกรดเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นนั่นก็คือโกโก้ที่เกาะสุดท้ายนั่นเองและเมื่อได้มันมาแล้วเราก็สามารถอัปเกรดหอกของกาตาคุริได้แล้วล่ะครับทำให้เจ้าซีรีส์มุ่งหน้าไปยังที่นั่นและก็ได้เริ่มฟาร์มไปอย่างเมามันกันต่อเลยแปลงร่างมาเลยไอ้กระเด็นกระฉูดไอ้กระดูดกระฉูดแล้วก็กระเด็นซับไปอีกทีกระหน่ำกระฉูดกระชากกระชังนะครับ <laughs> มีครบมีครบใจเข้าไป ต่อยเข้าไปลูกเสือจ๋าจัดเข้าไปอีก damage รวมนี่40,000 กว่าบ้าบอกอกระกังข้างขวากดกันจนเข็ดนิ้วหมดแล้วค่ะ มึงยังไม่ออกมาอีกเหรอคะออกมาได้บ่อีกอันเดียวเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะออกวะเฮ้ย ออกมาหน่อยเร็วเร็วฮะแต่ดูเหมือนว่าไอ้ถุงโกโก้นี้เปอร์เซ็นต์การดับของมันก็ยากมากทำให้ผมได้ใช้เวลาฟาร์มอยู่ราวๆ10 นาทีจนในที่สุดเราก็ได้มันมาแล้วสักทีนะฮะโอ้ลอยพันเลลงไปแล้วเฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วโอเค ครบ8 อันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหกว่าจะได้บ้าบอเดี๋ยวขอวาร์ปกลับไปยังเกาะแรกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะตีบวกกันเดี๋ยวเราก็จะออกล่าค่าหัวกันเลยนะครับ ในตอนที่เราตีบวกกันเสร็จแล้วเอ้า โผล่มาเกาะกลางเฉยพี่แกก็เลยกลับมายังเกาะแรกและผมก็จัดการอัปเกรดมันทันทีเดี๋ยวเรามาลองตีดาบกันเลยดีกว่าโอเคครับเราสามารถคราฟได้แล้วเว้ย damage มันก็น่าจะแรงขึ้นนะครับ โอ้แต่ตอนนี้เราไม่ได้อัพสายดาบอยู่อะดิได้เวลาแล้วครับหลังจากนี้และหลังจากที่ผมทำภารกิจการอัปเกรดดาบเสร็จเรียบร้อยกันแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องออกเกมกันแล้วล่ะครับทำให้พี่แกได้กลับมาล่าค่าหัวที่โลก2กันอีกครั้งจากนั้นเราก็เริ่มเกมกันอีกทีเลยมาถึงเจอใครวะเนี่ยเฮ้ยมาเจอคนสแปมเลยว่า แบบนี้มันต้องสแปมกลับนะครับอยู่ในไลฟ์มานี่มานี่โลกมานี่โลกอยู่นู่นอยู่ตรงหนูโดนเข้าไปดิ อีกนิดเดียวไม่โดนนะ โอ้ ไม่ได้เลยกู อ๋อกูว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ damage น้อยนิดกูลืมเปิดอาคิ ไอ้มะเขือเฮ้ยด้านบนนู้นมี2355อยู่มันน่าสนใจมากเลยมันอยู่ในรังของโดฟามิงโก้แน่นอนเนี่ยโอ้เขากำลังประทะกันอยู่นะครับ เราขอยืนนิ่งๆก่อนมา สแปมสแปมรัวๆสแปมรัวๆไอ้มาดิมาดิ ได้มาแล้ว1ตัว โอ้ยดีใจดีใจเฮ้ยเราเห็นเป้าหมายใหม่ตรงนู้นว่า 2,400 เขากำลังปะทะกับใครกันอยู่นะ ไม่โดนว่าเฮ้ยออกมาดิ ออกมา ออกมาฮะ ออกมาฮะมึงโอ้ยมันไม่เปิดเหรอ มันไม่เปิดดีหว่า รอบนี้มี 2,400 หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนเขารู้นะว่ากูกำลังมานั่นไงมาแล้ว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 จริงด้วยมาแล้วจริงด้วยผลพิษนะครับ มาดิ มาดิ เอ้า What มึงรีตัวเนี่ยนะ
What? มีใครอยู่ไหม ออกมาสู้กันหน่อย
โอเคนะเมื่อไม่มีใครต่อสู้ก็ขอสู้กับเพื่อนก็แล้วกันนะมาได้เวลาเว้ย สแปมสแปมฮะ ดิจิตอลใช่ไหมดิจิตอล <laughs> เราต้องใช้สายสแปมโอ้สายฟ้าด้วยนะ โดนโอ้โดนกูโดนเอง เอส เร็วเหลืองแล้วต่างคนต่างเหลืองต่างคนต่างเหลือง แต่กูแดงแล้วดิ ไป โดน <laughs> คว้างไปแล้วโดนหรือเปล่าไม่โดนไอ้มาเขือสวนไปดีสวนไปดีนี่โดน 1,900ยังหลอก ยังหลอก ยังหลอกยังมีชีวิต <laughs> ความเร็วคือความเร็วความคือความเร็ว โอ้ เปิดเผาไม่ทันนี่มาเขือบอกเลยล่ะครับว่าแต่ละครั้งนี้กูตายโหงอย่างเดียวเลยและในคลิปนี้เราก็มันกันมากพอสมควรแล้วนะครับและถ้าอยากได้รางวัลจากผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆและกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์เป็นคนแรกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ